เหรียญพระแก้วมรกตปี 2475 เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีพระเกจิที่มีพุทธาคมมาปลุกเสกมากมาย ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ศรัทธา และพุทธานุภาพที่ผูกพันกับบ้านเมืองไทยมายาวนาน เมื่อย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2325 รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น พร้อมโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรารู้จักกันในนามวัดพระแก้ว ภายในเขตพระบรมมหาราชวัง และทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง มาจากเวียงจันทร์ประเทศลาว มาประดิษฐานที่วัดอรุณราชวรารามชั่วคราว ก่อนที่จะอัญเชิญมายังวัดพระแก้วในปีพุทธศักราช 2327 พร้อมสร้างบุษบกทองคำประดิษฐานไว้อย่างสง่างาม เพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลแก่แผ่นดิน กาลเวลาผ่านไปจนถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ในปีพุทธศักราช 2461 พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างเหรียญพระแก้วมรกตขึ้นเป็นครั้งแรก เนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคล โดยสั่งทำจากบริษัทต่างประเทศ ทอมัส เดราลูเบน ซึ่งเป็นบล็อกนอกมีทั้งเนื้อทองคำ เงิน ทองแดง และนิกเกิล นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานการสร้างเหรียญพระแก้วที่ยังคงสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญในรัชกาลที่ 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2470 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตั้งคณะกรรมการขึ้น เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วให้เสร็จทันการสมโภชกรุงเทพครบ 150 ปี ในปีพุทธศักราช 2475 การปฏิสังขรณ์ครั้งนี้เป็นการรวมพลังศรัทธาของทั้งพระมหากษัตริย์ ขุนนาง และประชาชน ร่วมแรงร่วมใจถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยพระราชศรัทธา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้อุทิศพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ขณะเดียวกัน รัฐบาลก็สนับสนุนงบประมาณแผ่นดิน แต่เมื่อยังไม่เพียงพอ พระองค์โปรดเกล้าให้มีการเรี่ยไรจากพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและพี่น้องประชาชนทั่วไป เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกัน และเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมบริจาค จึงได้สร้างเหรียญพระแก้วมรกตขึ้นอีกครั้ง โดยครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดสร้างครั้งใหญ่ที่สุด เหรียญพระแก้วมรกตรุ่นสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 150 ปีนี้ ได้ผลิตโดยหลายโรงงาน เช่น เพาะช่าง ห้างเตียนเซ้ง และสุวรรณประดิษฐ์ ลักษณะเหรียญเป็นรูปแบบกลมแบนขอบเรียบ งดงามสง่า ด้านหน้าเป็นรูปพระแก้วมรกตประทับนั่ง ภายในซุ้มเรือนแก้ว บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย มีผ้าทิพย์ห้อยและล้อมรอบด้วยดอกไม้ ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยันต์กงจักรจารึกอักขระขอมที่แทนองค์ประกอบแห่งมรรคมีองค์ 8 ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การเข้าใจในอริยสัจสี่ว่ามีทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง ปราศจากกิเลส เช่น ความคิดที่จะละเว้นการเบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวาจา การเจรจาชอบ การพูดจาที่จริงใจ ละเว้นการพูดเท็จ พูดส่อเสียด คำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การทำการชอบ เช่น การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีพชอบ การประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายาโม ความเพียรชอบ ความภาคเพียรในการละอกุศลธรรม เจริญกุศลธรรม สัมมาสติ ความระลึกชอบ การเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อกำหนดรู้กาย เวทนา จิต และธรรมตามความเป็นจริง และสัมมาสมาธิ การตั้งจิตไว้ในอารมณ์เดียวให้มั่นคง ไม่วอกแวก ซึ่งอันเป็นหนทางแห่งพระนิพพาน หรือความดับทุกข์อันสูงสุดของพุทธศาสนา และมีพิธีการปลุกเสกอันยิ่งใหญ่ ณ พระอุโบสถวัดพระแก้ว โดยมีพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมากมายเข้าร่วม เช่น สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ หลวงพ่อคงวัดบางกะพอม สมุทรสงคราม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อปลายวัดกำแพง หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ และอีกนับสิบท่าน ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิชั้นครูที่เปี่ยมด้วยบารมีและวิชาคม จึงทำให้มีพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม อำนาจ วาสนาบารมี หนุนดวง แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เพราะเหตุนี้เหรียญพระแก้วมรกตปี 2475 จึงนับเป็นเหรียญเป็นหลอมรวมเอาพุทธานุสติ คือองค์พระแก้วมรกตที่เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมานุสติ คือมรรคมีองค์ 8 ที่เป็นหนทางเดียวแห่งการดับทุกข์ ที่จารึกไว้ที่หลังเหรียญเพื่อรำลึกนึกถึง และสังฆานุสติ คือพระเกจิผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสก นับได้ว่าเหรียญพระแก้วมรกตปี 2475 เป็นที่สมบูรณ์ที่สุด ครบทุกองค์ประกอบของพระพุทธศาสนา และนับเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความสามัคคี และความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองไทย ล้วนสะท้อนถึงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และความผูกพันลึกซึ้งกับพระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมืองที่สถิตในหัวใจของพระสงฆ์นิกรไทยตลอดกาล
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป